สวัสดีครับ ผมอาจารย์กัณชวิช ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ฮวงจุ้ย วันนี้ เราจะมาวิเคราะห์แปลนบ้านกันนะครับ อันดับแรกอาจารย์ขอขอบคุณลูกศิษย์ทุกท่านนะครับ ที่ไว้วางใจอาจารย์ให้ช่วยตรวจแปลนบ้านก่อนที่จะก่อสร้างจริงนะครับ ก็ถือว่าเป็น ประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมในคลิป ของอาจารย์นี้นะครับ อ่าเรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้คือชื่อ ช่อง Channel ฮวงจุ้ยชนะจน ก็ถ้าท่านใดชอบคอนเทนต์หรือชอบ ความรู้ต่างๆที่อาจารย์ได้เผยแพร่ครับ ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์ด้วยนะครับ อันนี้ก็คืออาจารย์เป็นที่ปรึกษาให้กับ บริษัทห้างร้านต่างๆนะครับ ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ดูฮวงจุ้ยออกแบบบ้านตามหลักฮวงจุ้ยหรือออกแบบออฟฟิศตามหลักฮวงจุ้ยออกแบบโลโก้ต่างๆนะครับ หรือวางแผนธุรกิจให้กับท่านนะครับ โดยใช้หลักวิชาฮวงจุ้ยฟ้าดินคน นะครับ ให้กับลูกศิษย์ทั้งหลายครับ เพื่อกระตุ้นความสำเร็จให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เคล็ดวิชาของอาจารย์นะครับ อาจารย์จะแบ่งเป็นสามภาคหลักใหญ่ๆนะครับ ชะตาฟ้า ชะตาดิน ชะตาคน ชะตาฟ้า เมื่อดวงเราดีหรือเรารู้จังหวะโอกาสของดวงชะตาที่ดีนะครับ เราต้องรีบไขว่คว้า หรือวางแผนที่จะต่อยอดไปสู่ความสำเร็จให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อชะตาฟ้าเราดีแล้วนะครับ หรือดวงชะตาเราดี ชะตาดินก็คือฮวงจุ้ย ที่อยู่อาศัยของเราเป็นตัวที่คอยส่งเสริมดวงชะตาให้เราก้าวกระโดด ไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ อย่างรวดเร็ว สุดท้ายคือชะตาคนนะครับ เมื่อ ดวงชะตาเราดีฮวงจุ้ยดีแต่เราเราต้องมีความขยันมานะอดทนภาคเพียร มุ่งสู่เป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ แล้วความสำเร็จจะมาสู่ตัวท่านนะครับ อันนี้ก็เป็นบริการนะครับของอาจารย์นะครับ รับดูฮวงจุ้ยออนไลน์ ง่ายสะดวกรวดเร็วดูได้ทั่วโลก สำหรับท่านที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ต่างจังหวัดนะครับ ที่ไม่สะดวกให้อาจารย์ไปดูพื้นที่จริงนะครับ ก็สามารถใช้บริการนี้ได้นะครับ ดูฮวงจุ้ยออนไลน์นะครับ ก็จะมีการ ตรวจวิเคราะห์ฮวงจุ้ยนะครับ คือ ดูว่า มุมไหนของบ้านหรือออฟฟิศที่เป็นมุมกระตุ้นโชคลาภเงินทองความรักสุขภาพนะครับ ที่มาส่งเสริมดวงชะตาของท่านนะครับ หรือท่านใดที่กำลังก่อสร้างบ้านนะครับ ปีนี้ อาจารย์ก็จะตรวจให้ว่า ปีนี้ตกทิศอสูรประจำปีหรือไม่ในการเหมาะสมกับการที่จะก่อสร้างบ้านหรือออฟฟิศหรือไม่นะครับ แล้วก็อาจารย์เพิ่มเติมด้วยการดูดวงชะตาให้นะครับว่า หาตำแหน่ง เฉพาะบุคคลนะครับว่ามุมตำแหน่งไหนของบ้านหรือออฟฟิศที่ส่งเสริมเรื่องโชคลาภอำนาจบารมีนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ แอดไซน์ ไลน์อาจารย์มาได้นะครับ พิมพ์ แอดไซน์ แอล โอ จี โอ แปดแปดแปด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตรวจดูฮวงจุ้ยที่ อ้างอิงจากดวงชะตาและก็องศาทิศทางนะครับ อ่าวันนี้เรานะครับเรามา ดูรับตรวจแปลนบ้านเบื้องต้นตามศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ ก็มีลูกศิษย์หลายคนส่งมาให้อาจารย์ตรวจแปลนนะครับ ตรวจแปลนบ้านหรือแปลนออฟฟิศนะครับ ที่กำลังจะก่อสร้างหรือก่อสร้างไปแล้วนะครับ สิ่งที่อาจารย์จะตรวจก็คือชัยภูมิตีรี่ภายใน ว่ามีลานเหม่งตึ้งที่ดีไหมจุดไท่จี่ที่ดีไหมจุดประทางของบ้านดีไหมนะครับ ประตูเตาไฟเตียงเจ้าที่ของภายในบ้านนี้เป็นอย่างไรนะครับ ก็ วันนี้เรามาดูกันเลยนะครับ ว่าแปลนบ้านนี้จะเป็นอย่างไร อ่าวันนี้เรามาตรวจแปลนบ้านกันนะครับ ก็ขอขอบคุณลูกศิษย์อีกครั้งนะครับ ที่ไว้วางใจอาจารย์นะครับ ในการตรวจแปลนบ้าน แปลนนี้นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ว่าแปลนบ้านหลังนี้เป็นอย่างไรนะครับ เริ่มต้นนะครับ หน้าบ้านนะครับ มีขั้นบันไดสามขั้น หนึ่ง สอง สาม บันไดขั้นขี้นะครับ ถือว่าดีนะครับ มีเฉลียงหน้าบ้านนะครับ เป็นลานเหม่งตึงนะครับ ที่กักเก็บกระแส โชคลาภนะครับ กระแสชี่มงคลนะครับ ก่อนที่จะไหลเข้าสู่ตัวบ้านนะครับ ตรงบริเวณประตูนี้นะครับ ไม่ควรวางสิ่งของกีดขวางกระแสชี่โชคลาภนะครับ ด้านข้างนะครับ สามารถวาง ตู้รองเท้าได้นะครับ แต่ช่วงบริเวณประตูนะครับ ไม่ควรวางสิ่งของกีดขวางนะครับ ต่อไปเราเดินเข้ามาในบ้านนะครับ เจอหิ้งพระ เป็นผนังทึบ ถือว่าโอเคนะครับ เดินมาทางขวา มีทีวี ตรงนี้น่าจะเป็น ห้องนั่งเล่น ก็ไม่ได้ติดอะไรครับ เป็นประตูบานเสียม ตรงนี้ก็โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูห้องนอนหนึ่งก่อนนะครับ เดินมาทางซ้าย เปิดประตูเข้ามา เจอประตูห้องน้ำ ตรงนี้ก็ระวังเรื่องกลิ่นนะครับ ถ้าทางที่ดีควรที่จะปิดประตูห้องน้ำไว้ตลอดเวลานะครับ ถ้าออกแบบประตูบ้านกับประตูห้องน้ำใกล้กันนะครับ ขอโทษทีครับ ประตูห้องนอนกับประตูห้องน้ำเปิดมาแล้วปะทะกันนะครับห้องน้ำก็แบ่งโซนก็ถือว่าโอเคนะครับ อยู่ทางมุมของบ้านนะครับ เตียงนอน หัวเตียงทึบ ถือว่าโอเคนะครับ มีหน้าต่าง ห้องนอนหนึ่งถือว่าโอเคนะครับ ต่อไป เรามาดูห้องน้ำที่สองก่อนนะครับ ห้องน้ำที่สองก็โอเคนะครับ แปลนนี้ภาพรวมค่อนข้างดีนะครับ จะมีบางจุดใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ต่อไปนะครับ ก็เป็นห้องนอนสอง เตียงนอนเฉียงกับประตู หัวเตียงทึบ ถือว่าโอเคนะครับ ต่อไป เรามาดูห้องนอนสามนะครับ เตียงเฉียงกับประตู ปัญหาคือ ตำแหน่งนี้นะครับ เป็นตำแหน่งประธานบ้านนะครับ ประธานบ้านเสียหายนะครับ ประธานบ้านเสียนะครับ ทำให้เกิดอุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับ กับสมาชิกในครอบครัวนะครับ ไม่ว่าเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพนะครับ ก็ควรระวังนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ทางที่ดี ควรที่จะเป็นผนังทึบนะครับ อาจจะเป็นบานกระทุ้งหน้าต่างนะครับ อยู่ด้านข้างนะครับ ใช้ตรงนี้ก็เป็นผนังทึบนะครับ เพราะโดยกฎหมายสถาปนิกนะครับ ก็ให้มีช่องระบายอากาศ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สามารถทำหน้าต่างสองฝั่งนี้ได้นะครับ ก็จะมีห้องนอนสามที่ต้องปรับเปลี่ยนนะครับ ต่อไปเรามาดูบันไดหนึ่งขั้น บันไดหนึ่งขั้น ตรงนี้ ถ้าตามสเต็ปแล้วนะครับ ถ้าพื้นห้องครัวไม่เท่ากับพื้น ควรที่จะเท่ากับพื้นบ้านนะครับ ไม่ควรที่จะสูงกว่าพื้นบ้านนะครับ พื้นต้องต่ำนะครับ หรือไม่ก็เท่ากันนะครับ กับพื้นบ้านนะครับ ไม่ควรที่จะสูงนะครับ ถ้าพื้นบันได ถ้าพื้นมีบันสูงกว่าพื้นบ้าน พื้นห้องครัวสูงกว่าพื้นบ้านก็ทำให้กระแสชี่โชคลาภไม่ไหลเข้าสู่ห้องครัวนะครับ การเงินเสียหายนะครับ ตรงนี้คือการเงินเสียหายนะครับ ต้องควรระวังนะครับ เตาไฟกับซิงค์น้ำอยู่เป็นสามเหลี่ยม อันนี้คือออกแบบ โอเคนะครับ ประตูนะครับ เป็นไปได้ควรที่จะออกประตูด้านหลังนะครับ ประตูนี้ออกด้านข้างไม่ใช้นะครับ ถ้าไม่จำเป็นนะครับ ควรที่เป็นผนังทึบหรือหรือเป็นหน้าต่างนะครับ ประตูหลังบ้านนะครับ ควรอยู่บริเวณนี้ ก็ภาพรวมนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ในการทำแปลนบ้านก็จะมีจุดที่เสียก็คือ หนึ่ง ห้องนอนที่สามนะครับ สอง ประตูหลังบ้านนะครับ สาม ระดับของพื้นนะครับ ของพื้นในห้องครัวนะครับ ไม่ควรสูงกว่าพื้น ตัวบ้านนะครับ จะทำให้การเงินเสียหายนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือประธานบ้านนะครับ ก็ควรปรับเปลี่ยนนะครับ อันนี้สี่ เป็นผนังทึบนะครับ หลักๆคือออกแบบ ค่อนข้างถือว่าโอเคนะครับ ก็ ลองไปปรับเปลี่ยนแบบดูนะครับ ก็แปลนนี้นะครับ ภาพรวมโอเค แต่จะเสียเรื่องการเงินนะครับ บ้านหลังนี้การเงินเสียหายนะครับ ก็ลองไปปรับเปลี่ยนดูนะครับ ให้ได้ตามหลักฮวงจุ้ยเบื้องต้นที่ไม่ได้ผูกกับดวงชะตานะครับ ก็ถ้าถ้าท่านใดสนใจนะครับ ตรวจแปลนบ้าน แบบฟรีก็ทักไลน์อาจารย์มาได้นะครับ หรือ ตรวจแปลนบ้านแบบผูกดวงชะตาแบบละเอียดนะครับ ก็มีค่าครูนะครับ ก็ทักที่ไลน์อาจารย์ได้นะครับ ที่ ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้นะครับ พิมพ์ S I L O G O แปดแปดแปด นะครับ เข้ามาปรึกษากันได้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ ลองมาทักทายกันดูนะครับ ก็วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามคลิปของอาจารย์นะครับ ถ้าท่านใดชอบคอนเทนต์นี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ